ปุ่มนี่บ่
บ่
บ่เอา เอาที่หาบ่อยู่สมกินเย็นนี่เนาะ
เอ
โอ้ยนี่ล่ะบอกอยู่สมกินเย็น
อ
กันอยู่สมกินเย็นแล้วเงินค้ำไหลมาคือเก่า เงินค้ำก็บ่ปุ่มกันบ่อยู่สมกินเย็นก็บ่ยัง เออไปปัวกันหมดนี่ล่ะบอกอยู่สมกินเย็นมีแต่นั้นเพิ่นว่าให้เอาบอกอยู่สมกินเย็น
ตั้งสามสิบสองนาที
เออเอาเอาบัดนี้ก็สร้างพร้อมแล้ว
วางพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้พอได้ขึ้น ดึงไปเลยบัดนี้เฮาดึงออกขึ้นสองเส้นเลยดึง เออ สองเส้น มาเลยพี่น้องมาทางพี่จับเสาขึ้นจับเชือก
ทางพี่เขาเจ้าก็ให้นั่นดอกที่เขาเจ้าให้จับที่เสียก็ให้ดึงดอกเสีย
จับเอาคำมาพูดมาโซ่มาใส่
จะขำไหม
โอ้ย
เจ้าจับเชือก
จักอยู่ดอก
จะขามเสาเด้อ เอาจับจับการมันคำพูดโซ่ใส่
ไปไหม ไปไหมบอกโศกใส่ยก
เราประจำ
เดี๋ยวสั่ง ไปพูดเลย
เอาหนึ่งสองสามไปโย
ต้องดึงดอก
ไปโย
ไฮโย
ไปโย
ได้โย
โยโอ้จบได้แล้ว เอาดึงดึงดึงก้ออะไรดึงดึงก้อดึงไม้ไหลลงเลยบัดนี้ดึงเสร็จน้ำไม้ใส ก้อ เดี๋ยวไอ้ทางทำคนนี้แล้วก่อน ทางเดี๋ยวว่าไปก่อน เอาดีๆก็ตายเลยตั้งอย่างแน่นๆ
นี่แม่ความเราเน่า
เอาไปดีๆกันมันเป็นพอดีอุปสรรคอุปสรรคขึ้นมาแล้วมันบ่
สิดึงอีกหนึง
เป็นมงคลกันมัน เอาเฮ็ดให้แน่นๆ
เอาของคือเขาละ
นวดเอาลงหลุมนั่นนี่เก็บเงิน
เลยเสียว่า
เกี่ยวมาขอเงินนะขอตำรวจเขาดึงจ้าเก็กันหน่อยว่าหั่นละ
นี่เป็นยาบ่นี่ นี่เป็นยาบ่นี่
กล้องมาเลยกล้องมาเลย
แม่นบ่
เอามาจ้าบ้านมา
เอามา พี่น้องมาโศกกำกันมาคำมาคุ้นมายกเนาะ
มามาบ้านนี่
มาสู้มาใส่มาคำมาคุ้นให้
หนึ่ง สอง
ใส่โย ใส่โย
กอดกอด
ใส่โย
ไปโย มา ทำมันทำเทนะ ทางมีแต่บักเอกมันมีแต่บักแห้งๆ